สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยสตอรี่เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่บริเวณ เขื่อนริมโขงครับ งานแข่งเรือออกพรรษาวันที่ 15 วันแรกนะครับ นี่ก็คือเรือ โบราณนะครับ อดีตแชมป์ครับผม อดีตแชมป์โลกพระราชทาน 3 ปีซ้อนนะครับ คำหงวงคีรีครับผม เรือโบราณเรือขุดเรือหัวง่ามครับ จากอำเภอ ดอนตาลนะครับ คำหงวงคีรีครับผม วันนี้ก็เอามาโชว์นะครับ เป็นเรือ อดีตแชมป์ถ้วย ไม่ใช่อดีตแชมป์โลกพระราชทานนะครับ <laughs> พูดผิดพูดถูกนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ ทุกคนเห็นนายท้ายไหมครับ เสื้อ สีแดงนะครับ นั่นคือ เสื้อสามารถนะครับ เป็น นายท้ายรุ่นดั้งเดิมนะครับ รุ่นบุกเบิกก็ว่าได้ครับผม เป็นเรือประเภทสวยงามครับ วันนี้ก็เอามาโชว์นะครับ เอามาโชว์ วันนี้ก็ แข่งเรือวันแรกครับ จะเป็นเรือจิ๋ว 12 ฝีพายนะครับ วันแรก ของงานแข่งเรือออกพรรษาจังหวัดมุกดาหารนะครับ บรรยากาศโอ้แดดร้อนครับ แดดร้อนมากๆเลยครับวันนี้สุดๆไปเลย นี่นะครับ คำหงวงคีรีนะครับ ออกตัวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เป็นเรือประเภท 55 ฝีพายนะครับ เรือรุ่นใหญ่ครับผม
เอาพี่น้องเที่ยวที่สองประกาศไปแล้วว่าใครเข้าหนึ่งเข้าสองเข้าสามเข้าสี่เข้าสี่ แก้ตัวมาดูเที่ยวที่สามสตาร์ท มาแล้วจ้า เที่ยวที่สาม ล่องน้ำที่หนึ่งในนามฉลามโขงฉลามไร จากอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีประกอบกับล่องน้ำที่สองพี่น้องจากหนองแดงสวนไทยนั่นคือพันตระกูลนวาสอพูนทรัพย์หรือหนุ่มหน้ามนต์คนหัวเมืองล่องน้ำที่สาม สอเนี่ย หนุ่มหัวเมืองจากหัวเมืองใต้เมืองนครไกรสอนล่องน้ำที่สี่สาวสวยของชวนอำเภอเมืองมุกดาหารพี่น้อง
ขาดจักหน่อยขาดจักหน่อย ถึงรอบแปดก่อน
เราเที่ยว
รอเที่ยวที่แปดก่อน นี่เป็นคนเสียงตามไฟมาแล้ว
มาแล้วของแท้
มาแต่ทางเหนือทางใต้บ่มา มันยังแรงบ่ฮอดคือน้ำไหลบ่ฮอด
แสดงว่าเครื่องนั้นติดแล้ว
แม่น
เขาจะไปเอาไฟใส่
ยืมมาตั้งเล่า
นางไม่นั่ง
ขอบคุณด้วยคุณอานะลงก่อนเด้อนะครับสั่งกับจอยจอยเข้าไปเนี่ย มันยังมาได้ มือนาเลย
เรา
พิจารณาให้สองขันก็ได้
เบิ่งแน่ล่ะ
แน่ล่ะ โอเคมันงานมันงานมันยังกันซอยกันซอยกันคนละไม้คนละไม้เต็มที่เฮา มากด้วยความสามารถเพื่อบางทีเฮามีหน้าที่เดียวบ่มีคนเดียวเฮ็ดหลายหน้าที่
เอาหลายๆก็ได้
ซอยกัน
เออ มืออื่น วันนี้สามเทื่อแล้ว พรุ่งนี้ก็อีกสามร่อง บอก
ล่องน้ำที่สองในนามหนุ่มส้มปล่อยบ่อยืนยงท่านสทเปียพี่น้องจากส้มปล่อยอำเภอเมืองมุกดาหารส่งเข้ามาแข่งขัน ล่องน้ำที่สามพี่น้องจากบางชายใหญ่ครับหนุ่มบางทรายเจอไม่เจอเจอล่องน้ำที่สี่ไทยพี่น้องชุมชนขันภูเงินอำเภอเมืองมุกดาหาร ออกมาแล้วจ้า เอาละนะครับตอนนี้ยังคู่ขี้สูสีกันทั้งสามลำหนุ่มส้มปล่อยบอยยืนยงหนึ่งหนุ่มบางไทรหนุ่มบางไทรอยู่ร่องน้ำที่สามพระจันทร์ชัยร่องน้ำที่สี่ตอนนี้พระจันทร์ชัยเบียดขึ้นมาเบียดขึ้นมาเบียดขึ้นมายังคู่ขี้สูสีกันอยู่ยังมีใครได้เบียดเสียเปรียบเท่าไหร่เอาเบียดขึ้นมาแล้วนะครับบอยยืนยงหนึ่งยืนยงหนึ่งยืนหนึ่งยืนหนึ่งว่าไงว่าไงบอยยืนยงหนึ่งยังนำอยู่นำตามด้วยบางไทรหนุ่มบางไทรพี่น้องบางไทรใหญ่ตามด้วยพระจันทร์ชัยพระจันทร์ชัยว่าไง เอาพี่น้องร่องน้ำที่สองนั่นก็คือหนุ่มส้มปล่อยบอยยืนยงแชมป์หลายสนามนี่นะครับจะมาเอาแชมป์ที่เทศบาลเมืองมุกดาหารได้หรือไม่นั่นคือหนุ่มส้มปล่อยบอยยืนยงร่องน้ำที่สองหนี หนีหนีหนุ่ม บางไทรหนุ่มบางไทรหนีนะครับหนีการตามล่าของพระจันทร์ฉายได้หรือไม่อัดปี้ขยี้ขึ้นมาว่าไงหนุ่มสมไฟหนุ่มสมไฟหนามเป็นบอกหนามเป็นขวัญร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่สี่หัวมีหัวฉายเป็นไอ้นั่นก็คือหนุ่มบางไทรเจอกับพระจันทร์ฉายชื่อเหมือนนักมวยแต่วันนี้มาพายเรือว่าไงพระจันทร์ฉายอยู่หรือไม่
เขามักเครื่องเสียงบ่กินเขาก็ได้
แมน
มีความรู้ความสามารถเสียงบ่ดัง
มากหลาย
วิดีโอบ่ชัดเจนนี่ แก้ไขเขาเดี๋ยวปั๊บมือสมัง
บอกอาจารย์แนบรอดกลางคืนเป็นพระเอกหมอลำ
เศร้าล่ำแล้วของมือนี่
เศร้า
เอารอบไปคัดไป16ลำมือนี่มืออื่นเป็นรอบรองและรอบชิง คน อาจารย์สร้างผู้มีกล้องส่องทางไกลเด้ เล่ง ทำจุดตัดสินได้เราก็ได้
แมน
ดอกบัวอันเต็มเอาส่วนที่ปลายหัวเรือยื่นปลาย
ออกมาแล้วจ้า มาดูเรือเที่ยว สอสำน้อยลงน้ำสี่ครับ สับไปโอ้ยขยัน จุดไปจ้า เอาละครับตอนนี้เราก็พยายามจะไป ที่สูสีกันเลย จับตะวันน้ำที่ บอยยืนยง คุณครับบอยยืนยงตอนนี้ยัง อยู่ นิดเดียวนิดเดียวตามด้วยส้มไฟลูกส้มไฟบอยยืนยงสองคู่ขี้สูสีกันมาลงน้ำที่สามสอสำน้อยสอสำน้อยก็ต้องเบียดขึ้นมาเบียดขึ้นมาลงน้ำสามสามและสี่ว่าไงลงน้ำหนึ่ง
ครับผม ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูนะครับ งานแข่งเรือ ออกพรรษาจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันแรก คนก็บางตานะครับ อากาศก็ร้อนครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ ร้อนมากเลยครับ บ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ